ค่ะเวลานั่งสมาธิ ครั้ง เอ่ออาการมันจะ มันมาอยู่ตรงหน้าผากมันจะขมวดแล้ว มันจะหนักๆแล้วมันจะ มันจะ มวนมวนอยู่ตรงนี้ทุกครั้งค่ะแต่ว่าเมื่อเมื่อวาน
อืม
มันจะอยู่ที่ที่อาจารย์มาให้อยู่ที่หน้าอก มัน
อืม
หน้าอกมันก็กระเพื่อมแรงๆ
อืม อืม
ค่ะ
อืมอืม
เอ่อ แล้วก็มันมันมันก็หน้าอกก็อยู่แรงๆอยู่แล้วก็หน้า
อืม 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 มันมันกระเพื่อม แล้วรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่กระเพื่อม มันเกิดจากอะไร อืมนั่นคือรูปกระเพื่อมที่อาตมาพูดกับ
ค่ะ
โยม
มันค่ะมันมันเป็นสองอย่างพร้อมกันเมื่อวานนี้
เป็นสภาวะ อืม อืม
มันมันแล้วมันแรงมันแรงมันแรงมาก
ก็ก็ดูมันไปเป็นวิปัสสนาไป
แล้วแล้วแล้วอาการที่ที่มันขึ้นมาตรงนี้ที่มันรวมแล้วมันก็ทุกครั้งที่ทำนะคะมันมันคืออะไรคะ
ก็ดูมันไป มันไม่ได้เป็นอะไรหรอก อย่าไปหาชื่อมัน อย่าไปหาชื่อมันอย่าไปใส่ชื่อ เป็นอะไรก็คือสิ่งที่เกิดดับ เอาตรงนั้นน่ะเป็นวิปัสสนาไป เพราะเราไปหมายว่ามันจะเบา นั่นแหละตั้งว่าปฏิบัติแล้วจะเบา พอไม่เบาปั๊บไม่ใช่แล้ว เพราะเราหมายว่ามันต้องเบาไอ้ที่ไม่เบามันก็มีนั่นคือสภาวะ ใช่ไหมล่ะ เรียนรู้ได้เห็นความเกิดดับของมันเพื่อธาตุรู้เข้าใจนี่คือธรรมชาติ ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงตลอดบังคับบัญชาไม่ได้
ค่ะเท่านี้ค่ะ
ก็ดูมันไป เอาเป็นสภาวะไป เพื่อธาตุรู้นั้นหมดความสงสัย ถ้าเราไปคิดว่ามันเป็นอะไรนั่นเราไปปักชื่อไว้แล้ว จ้ะ มีอะไรถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
อืม
ก็คล้ายๆกับโยมโยมท่านแรกอะนะคะเวลาปฏิบัติคือมัน
อืม อืม
มันเบายากอะค่ะ
อืม
มันจะมีเคล็ดลับวิธียังไงไหมคะหรือว่าก็ต้องฝึกเอาอย่างเดียว
นี่เนี่ยมันเป็นดาบสองคมพอบอกให้ทำให้เบาก็เลยหาแต่ตัวเบาเนี่ย ไอ้ตัวหนักก็ดูไป
มันคอยจะเพ่งจะเก่งจะคิดอยู่อย่างเงี้ยเหมือนมัน
ก็อย่าไปทำมันสิ
มันเป็นเองอะค่ะ
พอตัว พอตัวนั่นแหละก็รู้มันเป็นเองจะไปแก้ไขมัน
ค่ะ
ผ่อนคลายไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมค่ะ
ไม่ต้องอยากรู้ให้มันเบา
อืม
อะไรก็ได้
มันก็เลยไม่เห็นเคยเป็นภวังค์อะไรสักทีเลยอะค่ะ
นั่นแหละไปหมายว่ามันจะภวังค์อย่างนี้ ภวังค์เนี่ยมันเป็นเองเพียงแค่เราสร้างเหตุว่าไม่ทำอะไรไม่รู้อะไรปล่อยมันไป
ค่ะ ค่ะ
อะไรจะเกิดก็รู้ความจริงตอนที่มันไม่เข้าภวังค์ก็รู้มันไม่เข้านั่นคือสภาวะ เมื่อเข้าไปแล้วก็รู้ว่าเข้า หนักก็รู้ว่าหนักเบาก็รู้ว่าเบาเพราะไม่ได้เกี่ยวกับรู้
ค่ะ ทีนี้ ตัวเวทนาสัญญา สังขารเนี่ยเวลาเกิดเนี่ยมันต้องเรียงลำดับไปตาม
อืม
นี่ไหมคะหรือว่าแล้วแต่มันตัวไหนมันจะเกิดอะไรก็เรื่องของมันไป
มันเกิดได้ ทุกขณะ เวทนาก็เกิดขึ้นได้จากเหตุและปัจจัย สัญญาก็เกิดขึ้นได้เพราะเหตุปัจจัยสังขารเกิดได้เพราะเหตุปัจจัย อะไรเกิดก่อนดูตัวนั้น ไม่ต้องไปเรียง
ค่ะ ค่ะ
แต่การเจริญเติบโตของมันนะมันเริ่มเกิดมาจากเวทนา สัญญาสังขาร แต่ขณะเมื่อใช้งาน อะไรเกิดก่อนเอาตัวนั้น
ซึ่งมันจะเกิดอะไรก็ได้มันไม่ใช่ว่ามันต้องเรียงของมันไป
ใช่ ไม่ต้องเรียงมาเรียงมันอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องไปจับเรียง แค่รู้ว่ามันเกิดมายังไง ตอนเบื้องต้นแต่เวลามาใช้งาน ออกมาแสดงมันแสดงได้อะไรก็แสดงหมดเนี่ยสังขารก็แสดงได้สัญญาก็แสดงได้ เวทนาก็แสดงได้ เมื่อตัวใดตัวหนึ่งขยับปั๊บ มันทำงานร่วมกันเลย เมื่อเวทนาปั๊บ
ทีนี้
สัญญาเกิดขึ้นในไอ้ตัวที่รู้ว่านี่คือความปวด นะ สัญญารู้เลย จำได้มันนี่คือปวด แล้วมันก็คิดถึง เวทนานั้นคือสังขารทำงานแล้ววิญญาณก็ไปรู้ มันทำงานร่วมกันทีม
ค่ะ
เราต้องใส่ความละเอียด ไปดูมันทำงานที่มันร่วมกัน
ทีนี้เมื่อไม่ได้นั่งสมาธิแล้ว ก็ฝึกดูเนี่ยค่ะโยมลืมไปแล้วอะว่าที่พระอาจารย์บอกมีพิจารณากายในกายแล้วมีอะไรอีกนะคะ
ลืมตาดูได้ไม่ต้องหลับตา
ค่ะ
เวทนาในเวทนา กายในกายเวทนาในเวทนา จิตในจิตธรรมในธรรม ไม่ต้องไปนึกถึงกายไม่ต้องนึกถึงเวทนาเวทนาจิตในจิตเอากายในกายที่มีก่อนนะ มาเรียนตรงนี้จบแล้วมันจะรู้เรื่องเวทนาเวทนาเอง เดี๋ยวมันต้องใช้ความจำฝึกรู้ไป เดี๋ยวมันก็แค่เรียงลำดับเอง เห็นความเกิดดับก็พอแล้วไม่ต้องเรียงมัน เมื่อเราเห็นว่าทุกอย่างเกิดดับความสงสัย มันจะหมดสิ้นไป จนไม่รู้ว่าอะไรเกิดอะไรดับแค่อาการที่มันกระเพื่อม นั่นเอง ไม่ได้มีสัญญาไม่ได้มีสังขารไม่ได้เวทนาแค่รู้ว่าสิ่งนั้นกระเพื่อม แค่รู้อาการนั่นเองมันใจสงสัยในอาการที่กระเพื่อมเอง คือสภาวะธรรม เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไปฟังยูไปฟัง ยูทูบ ย้อนหลังที่เราพูดสอนเนี่ย แล้วไปทำเอา
แต่แต่แล้วจริงๆเวทนาในเวทนามันเป็นยังไงอะคะ
ก็เราบอกว่าแต่กลางวันแล้วเนี่ยลืมแล้วนะ
ค่ะลืม
ถามอีกก็ลืมอีก เราบอกอีกก็ลืมอีก สัญญาไม่เที่ยง ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องจำลงมือทำเลย
ค่ะ
ไม่ต้องจำมาไปทำแค่รู้แล้วเอาไปทำตามที่พูด และสภาวะนั้นจะปรากฏขึ้นเอง ไปดูย้อนหลัง เมื่อตอนกลางวันก็ถามแบบนี้แล้วก็บอกแบบนี้แหละ แล้วก็ลืมแบบนี้แหละ
ค่ะโยมลืมจริงๆ <laughs> ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เห็นไหมว่าสัญญามันไม่เที่ยงเห็นไหมน่ะ เห็นการทำงานเกิดดับของสัญญาไหม เราอยากจะจำมันก็จำไม่ได้เนี่ยอยากจะลืมก็ลืมไม่ได้ ใช่ไหมอยากจะรู้ก็ไม่รู้แต่พอไม่อยากรู้มันกลับรู้ มันบังคับไม่ได้เลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จะไปเอานิยายอะไรกับมัน อาศัยใช้ได้แต่อย่าเชื่อมัน เพราะนั่นคือแสดง เห็นตัวที่แสดงมาไอ้ตัวสงสัยที่มันกระเพื่อมออกมาเนี่ย เห็นไหมไอ้ตัวที่มันอยากจะทำกระเพื่อมออกมาเนี่ย นั่นคือสิ่งที่มันปรากฏ ไม่ใช่ไปหาแต่เวทนา ไปหาแต่กายในกาย ไอ้ตัวเนี่ยก็คือสัญญากระเพื่อมสังขารกระเพื่อมเนี่ย มันปรากฏขึ้นก่อน รู้มันสิ มันดับไปหรือยัง ดับไปแล้ว นั่น มันแสดงความเกิดดับ ขณะที่มันแสดงเราก็ไปอิงกับมัน แล้วเราก็ไม่รู้เท่าทันมันเราก็หลงไปกับมันที่มันแสดง งั้นเราต้องถอยออกมาดูการแสดงด้วยการรู้นิ่งๆ